สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็มาส้มซองน้องด๊ำป้าลุง สีมือเสียสามคน ทั้งสามป้าลุงเอ้ย ตำบักหุ่งป้าลุง ถ้าป้าลุงไปชมว่าไผแหน่ตำเนาะ ไปป้าลุง ตอนนี้ก็ตำบักหุ่งก็มาแล้วเนาะป้าลุง ไป ไป เข้ามา เข้ามา
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ตำบักหุ่งแซ่บ มาแล้วแม่ มาละ
เขาไปล้างมือ
มา
สบายดีป้าลุง
เออ เป็นไง
พี่ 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 โอ้ย อีพ่อจะใส่คนละพันโต
โอ้ย
มาวางตรงนี้
โอ้ย มันสิถืกก้น มันสิถืกน้ำ
มาเถอะ
โอ้โห
คนหนึ่งตำ
พูดไปสบายดีป้าลุง
คนหนึ่งไปล้างมือ
ล้างลุงก่อนถูกปะ ไปลูกไป
มา มา
นั่งบ่ได้
ไปทางนั้น พี่ไปทางนั้นลูก ไปทางถูก ไปทางพุ่น
มาพี่ มาพี่
ทางไอ้ด๊ำพุ่น
น้องร้านนี่มากินตำบักหุ่งเลย
รับรองแซ่บ
สบายดีป้าลุง
เออ
ไปพุ่น ปูพุ่นไปทางนั้นไอ้ด๊ำ ปูพุ่นไปทางนั้นไอ้ด๊ำ
นั่งแล้ว นั่งแล้ว
ปูไปทางนั้นไอ้ด๊ำ ไปทางนั้นไอ้ด๊ำ ผมว่า
รับรองแซ่บลุง
ตำบักหุ่งตอนเที่ยง
ไป ไปลูกมา
สบายดีป้าลุง
เออ
แซ่บนะป้าลุงฮะ
แซ่บ
ไปทางบักดะนี่ ไปสบายดีป้าลุง
ปูไปนั่งแซ่บบ่
เผ็ด เผ็ด
นั่งเก่ง
เออ นั่งโลด นั่งโลด
เก่งเนาะ
สบายดี สบายดีป้าลุงนะลูก
เฮ้ย มานั่งลง
ฮะ สบายดีลูก มาเห็ดเป็นนะ
นั่งตรงนี้ครับ
ถ้าบอกแป๊บ
ฮะ ไป กินได้ปะ
สบายดีดูลูก
ยับเข้ามา บ่เห็นทำไทย
มันสบายดีเป็นได้บ่
แซ่บพี่น้อง
นี่ยังสบายดีนะ
ซิมตำบักหุ่งดูแบบ รับรองติดใจอีกต่อไปลูก
ไอ้ตำบักหุ่งนะ
ไอ้ตำ
สามคนตำ
โอ้
ตำหลายแท้
นี่เขาก็ตำ มาไผ่บ่
หลายเนี่ยใส่
แซ่บ แซ่บ
อย่าเฮ็ด อย่าไปชูดอะไร มึงไปเอาอีกนี่นะ มาพี่ กูไปทางมึงนี่
อย่าใกล้กล้องพี่
ไปทางมึงนี่พุ้นลูก
โอ้ย น้องเผ็ด
บ่ไหวแล้ว
ไปทางมึงนี่พุ้น
บ่ไหวแล้ว
บอกว่าอย่าใกล้
ไปทางหลังไอ้ด๊ำพุ้น กินเลยสักคำหนึ่ง
น้ำ น้ำ น้ำ
บ่มี บ่มีมะเขือแล้ว
โอ้ย มะเขืออยู่อันนั้นน่ะ
เขือเหรอ ใส่ใส่
มะเขือมาวางไว้ที่
มาเขือ
<laughs> สูบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแลงบ่สู
สู้นี่
บอก
เนี่ยเขาเช่าคนเขาว่า
อาจารย์ไปส่งสการ
วิ่งแล้วก็
เอาบอกแล้วเนี่ยมาได้เขา
อย่าเฮ็ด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 
เขา
ก็
เขา
อันก็กูก็มี
ไปส่งสการ
น้อยนั่น แบบนี้ ต้นแม่
เอาหำ
โอ้มะเขืออ่อนด้วยเนี่ยแซ่บเนาะ
หำ
ครับ
นี่นะ ฝนตกแดด
ตกแดดเลย
อืม
ไป
ฝนตกลิน
อย่าไปดีปลาดูเอ้ยเอามาให้แม่ มาให้ เอา น้ำนน
ทำง่ายเลยป้าค่ะ
ไม่รู้ปิเนาะดำ
แต่แม่ได้นูมาปิ้งนูตัวมันใหญ่ ว่ากระถิน
โดนจับเสือ
ฟ้าถิ่นจ้ะ
โอ้
นูแบบนูกินได้ แต่เด็กเนี่ย
เต้นบ่เอ็มกรีเลย บ่เอ็มกรี
บ่เห็นสิพักคือ
ใส่ใส่
แล้วมาถือ
โอ้ยบ่ดีเลย
ไปอู
อะไรวะ
อ่ะกินเห็นไปทุกคนแบบ
สำบายดีพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง
อย่าแล่นผ่ากล้องเด้อไผ
มาพี่มาถือเวทมาทางไป
ต้องซีมือก่อน
เจ็บไหม เล็กกูแล้ว
เว้ย เว้ย เว้ยเชื่อกูมา
เอาจังเนี่ย
เอ้า
ใส่น้ำตาลหลายแท้
เป็นง่วน เป็นง่วนเบิดเป็นถุง
ของเงินนะ เอาเงินมาบอก เออ อ้าวนี่ปฏิ เจ้าไป
น้องพ่อหัดเนาะ
พอดีแซ่บ
แดดออกมาเลยเนี่ยนะ
อ้าว
พอดีบ่เผ็ด
เพิ่นยังมาเช้าบ่เทศนาเนาะ
ยัง โอ้
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
เว้าดัง
พอดี พอดี พอดีจาง
โอ้ ว่ะ
เนี่ย ตำบักหุ่งนะ
เว้าเข่งๆ เลยเหรอวะ
เออ พอดีเนาะ
คือว่ามันแซ่บ แบบนี้บ่ได้ให้กินแหละ
ไปจะก่อข้างลูกข่อยบ่เห็น ลูกข่อยบ่เห็น จะไปทางใดก็บักเจมส์ นำลงมา นำลงมาสิ เห็นจังซี่มาเลย แดดยัง กระจายตรงหน้าผู้อ่างล่างมันสิได้กิน จังมันสิได้กินหยังแล้วบัดนี้
เฮ้อ
แม่เดี๋ยวน้องเต็ม
ไปก็บ่บอก
เต็มแบบ
มันแดดขึ้นมาถึงแจ้ง
อืม
ฝนตกแดด
แม่มันก็แต่
มันจุดมันจุด
เบิดเลย มันมาอันหนึ่ง
ก็เจ้าขา
ตามเบิดบ่น่ะ
อืม
เกือบเบิดแล้วนี่
ทั้งหลายติ
น้องแม่เดียว
มันบางบ่
เขาทำวัดเบิด คือบ่เห็น เจ้าซอยกินเบิดบ่ได้
โอเคชอยกินอยู่ในก่อน กินมาเบิดเลย ยังน้อยหนึ่งดอกยังได้ไปจักเยอะ เห็นเพิ่นถือเอามาให้ปะทิ โอ้ปะทิ
บางมันก็อ่อน
พวกอยู่ในน่ะได้กินดีเนาะจ้ะ แบบนี้กินแล้วก็สิเมื่อเท่านั้นแล้วจ้ะ
แซ่บอีหลี
แต่บีแต่บี
ที่ว่าจะมากินอยู่เพื่อนเนี่ย เขาวัดเบิดดอก
อิ่มแล้ว
ก็พ่อจังบ่พากันออกมาแต่ในดอกก็แต่พวกอยู่ในเลย
อยู่ผ่านกล้องตี้
ไปบ้านมันกินบ่ หาเนี่ยกิน
เจ้าซี่คุณผู้เขามาคุณผู้ได้แล้วจัก ยังไง จะซอยแล้วก็จับแจ่วพี่อะ
อืม
เล่นน้อยหนึ่งดอก ตะเทียนก็ได้ตอนหนึ่งยิบคนละตอนนะ
ไป
เพิ่นกินเลือกินเขาเจ้านะเจ้าจะเอามาให้ บักแก้วว่าโอ้กูจะได้ระเบิดเด้แต่กูถิ่มเข้าไปในในนะ
อืม การหนึ่งใหญ่เติบนะ
เออ
ของผู้บ้านนั่นประโยชน์
เผ็ดเผ็ด
แล้วเห็นไผพูดกินบ่แม่น
ปลาลุงมันนี่ก็จะได้สมมาพาควรเนาะ มาเบิ่งตำบักหุ่งปลาลุง
เบิด
เบิด เห็นปะ เห็นว่าสิบ่เบิดแซ่บ
คงจะสู้บ่ได้กิน
ไปแล้วสบายดี
กันแห้งเด้